อ่ะครับผมมี Toyota revo นะครับตัวแคป Prerunner ยกสูงนะครับผมได้เป็นสีเทาดำนะลูกค้าสียอดฮิตสีหายากนะครับผมใครชอบใครสนใจนะรีบจับรีบจองนะบอกเลยคันนี้มาเร็วไปเร็วแน่นอนนะครับอยู่ในโฉมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ลูกค้าได้ สองจุดสี่ ตัว Mid นะเบาะเป็นปรับไฟฟ้านะครับเลขไมล์วิ่งเพียง แปดหมื่นห้าพัน โล บอกเลยว่าสุดยอดของความคุ้ม ได้เบาะหนังเรียบร้อยนะครับผมไฟหน้านะครับได้เป็นโปรเจคเตอร์นะนี่ Daytime Running Light มาครบๆนะครับกระจังด้านหน้าได้เป็นดีไซน์ใหม่เรียบร้อยนะบอกเลยว่าคมบอกเลยว่าสวยลูกค้าอันนี้สภาพแรกเข้านะครับผมมีรอยเล็กๆน้อยๆนะประมาณนี้นะครับเนี่ยนิดๆหน่อยๆนะครับเดี๋ยวนี้เราล้างทำสปาล้างขัดเคลือบสีนะครับผมปรับสภาพทำสปาให้แบบครบๆแน่นอนคันนี้ถือว่าสวยถือว่าคมอีกหนึ่งคันนะสีแต่มุมคมสามตัวรถบอกเลยว่างานดีนะครับในส่วนของตัวล้อแม็กเนี่ยเป็นอลลอยนะครับสีดำเทาแบบนี้นะโคตรสวยเลยลูกค้าบอกเลยว่างานดีนะครับคันนี้นะปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมโป่งล้อซุ้มล้อโช้คเชิงทุกอย่างบอกเลยว่าใสกิ๊กนะครับพร้อมแต้มสีจากโรงงานไปแบบครบๆนะกระจกมองข้างเป็นโครเมียมนะครับมาพร้อมไฟเลี้ยวเรียบร้อยนะครับตาโลโก้ Hilux มีไปแบบครบๆที่จับประตูเป็นโครเมียมนะครับมาพร้อมฟิล์มรอบคันลูกค้ากันส่งกันสาดมีไปเรียบร้อยแบบครบเครื่องหมดเลย ตัวเบาะอย่างสวยอย่างแน่นอย่างตึงนะครับปีกเบาะล่างปีกเบาะบนต้องบอกว่างานดีสุดๆเลยพวงมาลัยเป็น multifunction นะครับหน้าจอมาพร้อมกล้องถอยหัวคงหัวเกียร์ต้องบอกว่าใสเก๊กนะ เลขไมล์นะครับผม แปดหมื่นห้าพัน โลแน่ แปดหมื่นห้าพัน โลต้องบอกว่าสุดยอดนะครับคันนี้นะอ่าฮะไมล์น้อยนะไมล์น้อยนะครับลูกค้าคอนโซลคอนโซลคมกริบนะครับหน้าจอมาพร้อมกล้องถอยและกะระยะให้แบบครบๆนะครับผมนี่จอชัดมากนะกล้องถอยชัดมากนะลูกค้าบอกเลยว่าของดีนะครับคันนี้เพิ่มเสียงลดเสียงได้ชิวๆนะครับในส่วนของตัว cool box นะครับกล่องเก็บความเย็นในรถมีไปแบบครบๆนะครับผมช่ำๆเย็นๆแน่นอนเก๊ะใส่ของนะครับอย่างสวยอย่างกริบอย่างใหม่ลูกค้าเอาไปใช้งานต่อกันได้แบบยาวๆแน่นอนใครชอบใครสนใจนะรีบจับรีบจองนะครับผมบอกเลยว่าช้านี่อดนะสำหรับตัว สองจุดสี่ Mid นะครับผมแคป Prerunner ยกสูงนะบอกเลยว่าสุดยอดนะครับคันนี้แผงประตูทุกอย่างบอกเลยว่าใสกิ๊กนะครับผมสภาพดีนะครับสีเหลี่ยมมุมนะครับผมภายนงภายในนี่สีสวยมากนะครับสีเดิมนะครับผมสีเดิมหมดเลยนะสวยงามนะครับแล้วส่วนตัวเบาะแคปมีไปแบบครบๆนะครับฝ้าด้านบนนะครับผมนี่เดี๋ยวรอล้างทำสปานะบอกเลยสะอาดสะอ้านแน่นอนในส่วนตัวโป่งล้อนะครับผมทั้งสี่ล้อบอกเลยว่าสวยกริบนะป้ายแดงนะขายเท่าไหร่นะครับผมลูกค้ารู้ไหมว่าแปดแสนกว่าบาทนะครับแปดแสนกว่าบาทนะตอนนี้มาอยู่ที่ผมนี่ห้าแสนเก้าพันบอกเลยว่าสุดยอดของความคุ้มนะแล้วได้นะครับในราคา ห้าแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นบอกเลยว่าสุดยอดนะครับผมไฟท้องไฟท้ายสติกเกอร์ Prerunner มีไปแบบครบๆนะครับผมนี่สวยงามนะตาโลโก้ Hilux นะครับตาโลโก้รีโวกันชงกันชนด้านหลังนะเซ็นเซอร์มาแบบครบๆสี่จุดเลยนี่ติดตั้งเพิ่มเติมมาแบบครบเครื่องสุดๆเลยนะลูกค้าและส่วนตัวแม็กไลเนอร์นะครับตัวนี้นะนี่สวยงามนะครับผมสำหรับตัวแม็กไลเนอร์นะของโตโยต้าแบบแท้ๆนะครับ หัวน้องหัวน็อตคมๆนะไม่มีแกะไม่มีไขเลยลูกค้าดูดิ นี่สภาพหล่อจัดนะ ในส่วนของตัว อ่ากระบะท้ายด้านหลังนะครับผมสวยสดงดงามนะริ้วรอยถือว่าน้อยมากๆนะครับใช้งานค่อนข้างน้อยเลยลูกค้านี่เห็นไหม สวยสดงดงามนะครับฟิล์มเฟิร์มติดเรียบร้อยรอบคันนะครับผมคันนี้นะ นี่ฟิล์มติดเรียบร้อยรอบคันนะครับมาพร้อมที่จับประตูเป็นโครเมียมนะครับกรอบรองมือจับตาโลโก้โตโยต้า มาแบบชัดๆมาแบบคมๆลูกค้าสภาพสวยสภาพดีแน่นอนนะครับ พวงมาลัยนะครับ multifunction นะครับหน้าจงหน้าจอใสเก๊กดูดิลูกค้าสภาพอย่างสวยนะ Eco Mode Power Mode มีไปแบบครบๆแถมได้เป็นตัว Mid นะครับผมเบาะหนังเดิมโรงงานมาเรียบร้อยนะคันนี้ก็ถือว่า ค่อนข้างคุ้มเลยนะไฟโปรเจคเตอร์ daytime มาแบบครบเครื่องจัดๆลูกค้าดูหัวนุ้งหัวน็อตดิ ไม่มีแกะไม่มีไขนะครับแผงประตูทุกอย่างต้องบอกว่าใหม่หมดจดนะแถมได้สีเทาดำนะใครชอบใครสนใจรีบจองนะครับคันนี้บอกเลยว่าหายากสุดๆนะครับหายากสุดๆนะ ในส่วนของตัว ฝากระโปรงนะครับผมรอยสันเหลี่ยมคมทุกอย่างนะครับใหม่กิ๊กนะครับลูกค้าดูสีดิฉ่ำๆสวยๆนะครับ บางๆเดิมๆนะครับลูกค้าดูห้องเครื่องนะครับเสียงลั่นๆเสียงดังๆแน่ ชัดๆแน่นๆนะครับเนี่ยเห็นไหม ห้องเครื่องถือว่ายอดเยี่ยมมากๆลูกค้าได้เลขไมล์หลักหมื่นนะครับผมสภาพดีคัส เจ็ด เอ อีกหนึ่งคันแน่นอนใครชอบใครสนใจนะรีบจับรีบจองนะครับคันนี้นะห้องเครื่องนะครับเนี่ยสวยงามมากๆนะครับสวยงามแบบมากๆนะสำหรับเครื่องยนต์นะครับ สองจุดสี่ จี ดี Asian Boost Super Power แรงบิดสูงในรอบต่ำนะตัวนี้ต้องบอกว่าเครื่องยนต์ยอดเยี่ยมนะครับเครื่องยนต์ยอดเยี่ยมนะบอกเลยว่าของดีลูกค้าคันนี้ออกตัวดีที่สุดนะครับสำหรับเครื่องยนต์ดีเซลนะถือว่าคันนี้สุดยอดมากๆเลย ถือว่าสุดยอดมากๆเลยนะครับสำหรับห้องเครื่องนี่สวยงามนะหัวหนงหัวน็อตรอยแกะรอยไขไม่มีให้เห็นนะตัวฟูกด้านหลังเครื่องอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์ ห้องเครื่องนี้ใหม่กิ๊กนะครับแต้มสีชัดๆแต้มสีคมๆหม้อลมเบรกสวยสดงดงามนะครับมาพร้อมในส่วนของตัว เอ บี เอส เนี่ยตามสีโรงงานมาครบนะครับ นี่ด้านหลังนะครับฝั่งโค้งฝั่งแก้มหล่อจัดๆลูกค้าสภาพสวยนะครับ ตัวคานด้านหน้านะครับคานเบ้าไฟหน้านี้ต้องบอกว่าใหม่กิ๊กนะครับ หัวนงหัวน็อตรอยแกะรอยไขไม่มีให้เห็นนะ แอล อาร์ มาครบๆนะครับผมหมดหมดทุกอย่างเดิมแท้โรงงานทั้งหมดนะคานกลางคานหน้านะครับ แอล อาร์ คมชัดนะครับลูกค้านี่คานเบ้าไฟหน้านะสวยกริบหมดเลย แบตเตอรี่ลูกใหญ่ๆไฟแน่นๆลูกค้าเอาไปใช้งานต่อกันได้แบบยาวๆตัวฟูกด้านหลังเครื่องสมบูรณ์แบบลูกค้าท่อองท่อแอร์สายฟงสายไฟต้องบอกว่าใหม่หมดจดนะ รอยทรงรอยซีลหัวกะโหลกนะครับรอยบุบรอยเคาะไม่มีนะครับผมแผ่นเพจระบุเลขเครื่องในถังปีผลิตแบบชัดเจนนะ ปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับผมก็ถือว่ามาแบบครบเครื่องเลยนะคันนี้นะ หัวน็อตฝั่งแก้มนะครับ สวยกริบนะครับลูกค้าดูตะเข็บข้างข้างในได้นะ หัวนุ้งหัวน็อตฝากระโปรงนะครับ รอยแกะรอยไขนะครับ รอยงัดรอยแงะไม่มีให้เห็นแน่นอน ในส่วนของตัวฟูกด้านบนฝากระโปรงอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์นะครับผม ในส่วนของตัวเมคอาร์ตนะครับ ไปแบบชัดๆ ไปแบบคมๆลูกค้าสติกเกอร์ติดจากโรงงานมาแบบครบๆนะ นี่หล่อจะจัดนะครับคันนี้ มาพร้อมปั๊มตาโตต้านะครับผมหัวนงหัวน็อตนี่คมกริบสภาพสวยตะเข็บด้านข้างห้าแตกไม่มีสภาพค่อนข้างที่จะสมบูรณ์เลย ใครชอบใครสนใจนะครับสำหรับตัว Revo นะครับ Prerunner ยกสูง สภาพสวยๆ คัดเกรด A แบบนี้นะครับ รีบจับรีบจองด่วนๆนะครับผมที่ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด หก สอง นะ หรือสามารถ add ไลน์เบอร์หรั่งได้นะครับ ที่ใต้ลิงก์คอมเมนต์ของคลิปนี้เลยนะครับผม อยากมาดูรถจริงนะครับผมผมอยู่ตรงสี่แยกมีนบุรีนะ บริษัทธออโต้นะครับผมนี่ก็ถือว่ามีการันตีนะครับผมแน่นอนนะรับประกันเครื่องเกียร์ขั้นต่ำจัดไปให้นะครับผมหนึ่งปีเต็มๆ บอกเลยว่าสุดยอดของความคุ้มนะครับคันนี้ไฟไฟโน่ไฟหน้านะบอกเลยว่าใสกิ๊กนะครับได้ไฟโปรเจคเตอร์คมๆ สวยๆ daylight มาแบบครบๆนะครับสีเดมุมคมสันตัวรถบอกเลยว่างานดีล้อหมงล้อแม็กนี่คมกริบแบบทั้งคันนะห้าแสนเก้าพันบาทลูกค้าเอาไปใช้กันคุ้มๆได้เลยนะครับ ราคาค่อนข้างเนียบเลยนะคันนี้ ถือว่าคุ้มค่าแบบสุดๆนะครับ ใครชอบใครสนใจนะครับผมอยู่ต่างจังหวัดสามารถโอนจองออนไลน์ได้ เรามีไฟแนนซ์นะครับ วิ่งเซ็นให้ถึงที่บ้านเลย ถ้าใครไม่สะดวกที่จะมารับรถนะ สามารถเอารถสไลด์นะครับไปส่งถึงบ้านได้เลยลูกค้าอยากลองมาดูรถจริงนะครับผมของผมอยู่ตรงนี่เลยนะครับบิ๊กซีนะครับตรงสุวินทวงศ์นะครับเนี่ย บิ๊กซีสุวินทวงศ์นะครับเลยมาแค่นิดเดียวนะครับ สามารถมาดูรถจริงมาติมาติงกันก่อนได้นะครับ ก็ถือว่าหาแลนด์มาร์คได้ใกล้แน่นอนนะครับผมสำหรับคลิปนี้หรั่งต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากๆครับ